นะครับ touch screen ได้นี่ drag and drop drop มาไว้ตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ นี่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ แล้วตัวนี้มี gesture ด้วยก็ หนึ่งนิ้ว ใครที่กำลังอยู่ทุย ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดและกด Subscribe ด้วย เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้โอ้โหเมื่อ อี พี สอง อี พี ที่แล้วนะก็เป็น E-Class ของ Mercedes ใช่ไหมทุกคนแต่วันนี้ เป็นในค่ายของใบพัดบ้างนะครับก็คือ BMW นั่นเองแต่ว่าไอ้คันด้านหลังนู้นเลยนะครับก็คือผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะนะตัวนี้เป็นตัว Elite นั่นเองปีเดียวกันคือปี สองพันสิบเก้า แล้ววันนี้นะทุกคนมันแตกต่างกันอย่างไรของไอ้เจ้าสองคันนี้ ตัวนี้เป็น BMW Series ห้า ห้าสามศูนย์ E Highline นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะขยับขึ้นมาอีกอีก step หนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าสีเขาเหมือนกันเดะแล้วก็ detail ภายนอกทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นล้อแม็กนั่นเอง เดี๋ยวเราไปไล่เรียงทุก detail กันใหม่นะครับว่าไอ้เจ้า segment นี้รุ่นนี้จะมีอะไรน่าใช้บ้างนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยด้านหน้าที่เห็นเป็นเอกลักษณ์แล้วสตาร์ทรถแบบนี้แล้วมันหล่อๆอย่างนี้นะฮะก็คือเจ้าไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี นั่นเองตัวนี้ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี เนี่ยเนี่ยนะครับมันดีอย่างไรนะทุกคนถ้าจะเปรียบเทียบกับ ตัว ไฟหน้าตัวอื่นๆนะทุกคนตัวนี้เนี่ยจะมีระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับแต่ไฟสูงเนี่ยสาดยาวถึงห้าร้อยเมตรเลยนะเท่ากับว่าตัวนี้แจ่มเลยนะครับเปิดปรับไฟไปที่ออโต้เท่านั้นพอนะครับเปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วหลบสิ่งกีดขวางให้ด้วย หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณขับรถไปอยู่ เฉยๆเนี่ย แล้วมีรถสวนเลนสวนทางมาปุ๊บเขา drop ไฟให้เลยนะฮะเขา drop ไฟให้เลยแหวกให้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ายังนึกภาพไม่ออกอีกมันจะมีอีก step หนึ่งถ้าเราขับรถแล้ว มีคนอยู่ด้านหน้ามีมีมีรถจอดอยู่ด้านหน้านะครับ มีรถขับอยู่ด้านหน้าไม่ใช่จอดอยู่ด้านหน้ามีรถขับอยู่ด้านหน้าเนี่ย เขาจะแหวกไฟให้เองเลยแล้วก็ไฟที่เขาแหวกเนี่ยมันจะสาดสูงไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ไม่แยงตาคนที่ขับอยู่ด้านหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้ไฟตัวนี้ฉลาดมากๆนะครับแล้วยังเลี้ยวตามพวงมาลัยได้อีกนะครับใครนึกไม่ออกเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวให้กล้อง insert ลงมาดูที่ตัวไฟเลยเดี๋ยวผมจะเลี้ยวพวงมาลัยให้ดูนะครับ อะไรครับทุกคนและนี่ก็คือจุดเด่นของไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ของ BMW คันนี้นั่นเองนะฮะมาถึงส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้เนี่ยจะมี เพลทคอยปิดนะครับเพื่อที่จะให้ควบคุมอุณหภูมิของในห้องเครื่องเนี่ยได้ดีเลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยสามารถถ้าเกิดแบบ warm เครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะปิดทึบหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วด้านล่างจะไม่มีไฟตัดหมอกใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าไฟตัวนี้มันส่องสว่างมากพอได้อยู่แล้วนะครับสามารถแหวก ได้หมดเลยด้านหน้าเนี่ยจะมี parking sensor มา หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนั่นเองนะครับแล้วมาดูส่วนของด้านข้างด้วยส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จริงๆก็รีวิวไปแล้วแทบทุกคันเลยนะฮะด้านหน้าด้านข้างนะตรงนี้นะจะมี air buffer ตรงนี้เห็นไหม air buffer เนี่ยตัวนี้คือม่านอากาศนั่นเองทุกคนมันจะเป็นม่านอากาศพับปิดล้อมาแบบนี้แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ นี่เพื่อที่ว่า ตรงนี้มันจะเป็นม่านอากาศกันอากาศภายนอกเข้าไปไม่ได้อากาศภายในก็ออกมาไม่ได้เช่นเดียวกันมันทำให้ ลดเสียงในในซุ้มล้อเนี่ยได้ดีนะครับมันก็จะไม่มีเสียงมันจะเงียบนั่นเองนะแล้วยังเป็น aerodynamic ได้อีกต่างหากนะครับสามารถสำหรับม่านตรงนี้นะ นี่ air buffer ออกนี้ม่านอากาศตรงนี้นี่แล้วล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับขนาด สิบแปด นิ้วเลยใส่ยาง Pirelli มานะครับให้ยางอยู่ที่ สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ตัวนี้ก็เป็นยางปี สิบแปด ใหม่ๆเลยนะครับแล้วรถคันนี้เป็นปี สิบเก้า นี่ สี two-tone สวยแต่ว่าก็คนละอย่างกับตัว Elite ก็แม็กคนละอย่างกับ M Sport นั่นเองอันนี้แล้วแต่ชอบนี่ก็จะมีเขียนว่า i ด้วยนะครับทุกคน แล้วเปิดมาแบบนี้ปุ๊บก็จะเป็น ปลั๊กชาร์จ สายปลั๊กชาร์จนะครับ e-drive นั่นเอง นี่ ปุ๊บปิดได้เลย ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีมาให้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ล้อมรอบด้วยไอ้กระจกข้างเนี่ยล้อมรอบด้วยอลูมิเนียมทั้งคันเลยนะครับ แต่ด้านล่างไม่มีชายด้านล่างไม่มีโครเมียมมะไม่มีโครเมียมไม่มีอลูมิเนียมตัดมานะครับ ประตูถ้าเราพกกุญแจไว้นะครับ ถ้าเราพกกุญแจไว้เนี่ย มันก็ สามารถล็อกรถด้วยการปิดจับตรงนี้ปุ๊บได้เลยนี่ถ้าเราถ้าเราอันนี้ไว้นะแต่ว่าผมยังสตาร์ทรถไว้อยู่นะครับ ตัวนี้ด้านประตูด้านหลังเนี่ย ก็อย่างที่เคยบอกนะทุกคนกางออกมาเนี่ยเกือบเก้าสิบองศาเลยทีเดียวนะครับกางออกมาได้เยอะมากๆนี่นะทำให้เข้าไปได้ง่ายเพราะว่า ตัวลายเส้นตัวนี้มันเขาใช้ร่วมกันกับซีรีส์เจ็ดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าไอ้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเข้าไปได้ง่ายเลย เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกัน มีเขียนว่า e-drive ด้วยนะ นี่ด้านหลังของ BMW ห้าสามศูนย์ อี คันนี้นะทุกคนก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วปลายท่อเนี่ยเป็นแบบกลมๆนะครับมีกล้องถอยมาให้ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้นะ Kick Sensor แน่นอนครับ ตัวนี้มีมาให้ทั้งเปิดทั้งเปิดและปิดด้วย แล้วตัวนี้นะครับทุกคน ไอตัวนี้เป็นตัวเหยียบตัวพักขาด้านซ้ายนะครับ ถอดออกเพราะว่าเขาเจ้าของเก่าเนี่ยใส่พรม หก ดี มา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถอดออกไม่งั้นมันจะใส่พรมไม่ได้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้ ด้านหลังด้านล่างเนี่ย มีที่ใส่ของเอามือสอดเข้าไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตัวชาร์จ นี่ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จเลย เดี๋ยวนะผมเปิดกัน โอเค นี่ เป็นสายปลั๊กชาร์จนั่นเองนะครับ ก็เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้วก็หิ้วอย่างนี้ได้ สบายๆนะ ตรงนี้เนี่ยมันยังสามารถดันขึ้นแล้วก็พับลงไปได้อีก มันก็ทำให้แบบเก็บของได้หลายอย่างนะครับ หลายแบบหลายสไตล์เลย ตัวนี้มองจากสายตาเนี่ยราวๆสองร้อยห้าสิบ ลิตรนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับรถ Plug-in Hybrid หรือว่ารถ Hybrid เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นที่ใส่แบตไปแล้วซะมากกว่านะครับ และแต่ว่าด้านข้างนี่เออเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึงด้านข้างนี้ก็ใส่ของได้นะ นี่เปิดนี่ใส่ของได้นิดนึง ตรงนี้ก็ใส่ของได้นิดนึงเห็นไหมยังยังบุ๋มลงไปอีกนะ อันนี้ก็ยังใส่ได้อยู่ นี่ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงปุ๊บเพื่อล็อก อ่าอ้าวไม่ล็อกเว้ยโอ้ยแข็งเหลือเกินอ่ะไว้งี้ก่อน แล้วก็ปุ๊บ ปิด นั่นเอง อยากจะบอกทุกคนนะครับว่านอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่มันให้มาแล้วนะครับ ตัว Elite เนี่ย จะมีแค่กุญแจแบบนี้มาสองดอกนะครับ แต่ส่วน Highline เนี่ย จะมี Display Key มาด้วยก็คือตัวนี้ Display Key ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะทุกคน Display Key ตัวนี้สามารถ start รถได้นะครับสามารถเปิดแอร์ได้นะแต่ยังไม่สามารถเลื่อนรถเข้าออกได้สำหรับ Display Key นะ นอกจากนี้นะครับเรามี Display Key แล้วนะครับ เรายังสามารถโหลดแอปพลิเคชัน BMW อ่าตัว BMW Connected ได้นะครับ เราจะเหมือนมี Display Key อยู่ในมือถือเลย นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราโหลดเราโหลดไว้เนี่ยมันจะใช้สัญญาณโทรศัพท์นะครับ อย่างเดียวเราจะอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศ เราจะสามารถล็อกรถปลดล็อกรถ หรือว่าเปิดแอร์ในรถได้หมดเลยนะ ใครใช้รุ่นนี้ไปก็ต้องแบบทันสมัยนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็สามารถโหลดได้ แล้วก็ใช้ในโทรศัพท์ใน พี ซี ก็ได้ด้วยนะ ตัวนั้นสามารถใช้ในใน พี ซี ก็ได้ เรา warm สมมุติเราอยู่ในคอนโดอยู่สูงๆ Display Key ทำงานไม่พอเราเปิดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ เขาจะให้เราล็อกอินกับตัวรถนะครับ ล็อกอินไว้ปุ๊บ เราสแกนลายนิ้วมือปุ๊บเนี่ยจะขึ้นมาตัวรถของเราทั้งหมด มันจะบอกค่าเวลเลเอเวอเรสเลยว่าจะวิ่งน้ำมันจะหมดภายในกี่กิโลนะครับ แบตเตอรี่หมดกี่กิโล ในมือถือจะบอกหมดเลยแล้วเราสามารถ warm รถสตาร์ทรถแล้ว warm รถ warm ความเย็นได้เลยมาเดี๋ยวเราไปดู interior ของเจ้า ห้าสามศูนย์ E HIGHLINE คันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะน่าใช้อย่างไร แตกต่างจาก Elite อย่างไรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วภายใน interior ของ ห้าสามศูนย์ E HIGHLINE คันนี้นะครับทุกคนก็บางคนอาจจะสงสัยว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกรุ่นย่อยของ BMW segment นี้เลยนะครับก็คือ ห้าสามศูนย์ ห้าสองศูนย์ ดี ตัว จี สามสิบ เนี่ย ผมว่ามัน interior เนี่ย ผมว่ามันเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลยเปลี่ยนแค่สีเบาะบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ารูปลักษณ์และการดีไซน์เนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว HIGHLINE นะครับ แตกต่างจาก Elite อย่างไร ก็คือหน้าจอเขาจะแตกต่างกัน เดี๋ยวใครนึกไม่ออกผมจะขึ้นภาพมาให้ตรงนี้ นั่นเองนะครับ นี่ก็จะแตกต่างกันแค่นี้เองเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็สามารถ drag and drop ได้นะครับ touch screen ได้ นี่ drag and drop drop มาไว้ตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ นี่ ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ และตัวนี้มี gesture ด้วย ก็ หนึ่งนิ้ว หมุนวนไปเลยนะครับ ตรงหัวเกียร์นะ ระดับการใช้งานเนี่ยประมาณนี้ประมาณตรงหัวเกียร์นี่นะครับ กด สอง นิ้ว เปลี่ยนคลื่น แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแหมเพลง ยังมี navigation ให้อีกนะครับ ก็มี navigation ให้แล้วก็สามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้ voice ได้นะทุกคน เก้าสิบห้าจุดห้า นี่เห็นไหม
You are listening to the F M frequency ninety-five point five megahertz.
อ่าเราก็จะใช้เสียงได้ถ้าเกิดไม่อยากจะใช้ตัว
บ้านกันผู้โชคดีท่านแรกประจำชั่วโมงนี้คือคุณ
นิ้วมือเราหรือว่าใช้ตัว iDrive ตรงนี้นะครับ แล้วก็
ค่ะคุณสวัสดีค่ะ
ใช้เสียงได้นะครับ นี่เป็นไง แล้วก็เลือกคลื่นได้เลย แล้วก็เปลี่ยนปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนให้แบบนี้อ่าเป็นไงดีนะ ใช้ได้ คันนี้วิ่งเพียงแค่ สองหมื่นหกร้อย อ่า สองหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้แน่นอนไม่มี paddle shift นะ เพราะว่าเกียร์ Steptronic แปด Speed ตัวนี้เนี่ย มันสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ นี่ปรับได้เลยปึ้ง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 เนี่ย ยาวไปถึง แปด speed เลยทุกคน นี่ ดันมาซ้ายสุดเนี่ยเป็น manual นะครับ แต่ว่าปรับไปอีกทีนึงเนี่ย ปรับซ้ายเนี่ยเป็นสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าเราดันขึ้นดันลงเนี่ยมันจะกลับกลายเป็น manual ให้นะครับ ก็เป็นแต่ละโหมดนั่นเองอึ๊บนี่ แล้วก็ ตัวปุ่มโหมดนะทุกคนตัวนี้เนี่ยตรงหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ทั้งหมดเลยนะ แสดงผลเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย ไม่มีอนาล็อกสักนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ผมปรับโหมดเป็น Eco Mode อยู่ อ่ะตัวนี้ผมปรับโหมดเป็น Eco Pro นะครับนี่ Eco Pro คือตรงนี้สามารถตั้งเป็น Individual หรือว่า Standard ก็ได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ปรับเป็น Comfort นี่อันนี้ก็คือ Comfort หน้าจอของ Comfort จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่สามารถปรับอะไรได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็น Sport เป็น Sport เนี่ยหน้าหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ Comfort ก็จะเปลี่ยนนะครับ Eco ก็จะเปลี่ยน แต่ว่า Eco กับ Comfort เนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเป็น Sport เนี่ยจะเป็นสีแดงเลยนะครับทุกคน สีแดงดำก็ทำให้แบบดูแบบขรึมๆนะเท่ๆนะ แล้วก็ปรับเป็น Standard Individual ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ปุ่มตรงนี้มี traction control มาให้นะครับ มี traction control ปุ่ม iDrive ตรงนี้ก็ ใครใช้ บี เอ็ม อยู่แล้วก็เล่นเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะครับ กดขึ้น กดขึ้นเนี่ยคือดึง กดลงคือถอนนะครับ แล้วก็ปุ่ม Auto Hold เนี่ยเวลาเราขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วกด Auto Hold ได้เพื่อกันรถไหลนั่นเองนะครับ เราก็ปล่อยเหยียบคันเร่งไปต่อได้เลย นะ แล้วตัวนี้ ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่ม Signature หรือมันมันขาดไม่ได้เลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือปุ่ม e-drive นั่นเอง e-drive เนี่ยเรากดไปทีนึง อ่ากดเนี่ยเป็น Max e-drive นั่นก็คือตัวนี้ Max e-drive นะครับ เราจะสามารถใช้ความเร็วใช้แบตเตอรี่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะ แล้วก็กดอีกทีนึงจะเป็น battery control นะครับ battery control เนี่ยมันจะสามารถเราจะสามารถ save แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบเหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้ก็เราสามารถ save แบตเตอรี่ไว้นั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น Auto e-drive Auto e-drive เนี่ยเรามันจะสลับสวิงกันไปสวิงกันมา ถ้าเกิดเราขับอยู่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเป็นไฟฟ้า ถ้าเราขับเลย แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำมันนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราขับต่ำลงมาเขาจะสวิงกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่ แต่ถ้าเราขับ Max e-drive เนี่ยมันเราก็จะสามารถวิ่งได้ในในระยะ แบตที่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ ความจุแบตนะครับ แบตมันจะอยู่ประมาณไหนก็จะวิ่งวิ่งได้ตามตามระยะกิโลเมตรเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็มีช่องใส่ของมาให้ทุกคน มีช่องใส่ของมีพอร์ต ยู เอส บี หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีช่อง power outlet หนึ่งจุด ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว นะ แอร์เป็น auto duo ซ้ายขวา อันนี้แน่นอนนะครับ Ambient Light ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับ อ่า ambient light เนี่ยขอปรับ ambient light หน่อยแหมเข้ามาในรถแบบนี้ก็เข้าไป my vehicle นะครับ แล้วก็กดที่ vehicle setting อ่าตัวนี้ vehicle setting เนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างให้เลือกเลยนะทุกคน เฮ้ยมี parking ด้วยนะ อ่าตัวนี้มี parking ด้วยนะครับ automatic นะครับ ปึ๊บ vehicle setting นะครับเดี๋ยวลองดูเรื่องของ light กันบ้าง interior light นะครับ ก็ interior light เนี่ยก็สามารถหูยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด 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 โทนสีทุกคน นี่อ่ะผมปรับเป็นสีม่วงนะ เป็น เป็นสีขาวกับสีม่วง ด้านบน ambient light ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะทุกคน แต่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีม่วงนั่นเอง อันนี้ก็เราก็สามารถปรับได้แต่ว่าตรงนี้มันก็มองไม่ค่อยเห็นทุกคน มันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยมองไม่ค่อยเห็นหรอก นี่ เห็นไหมมันจะมีด้านบนด้านล่างนะครับ ไฟด้านบนด้านล่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนได้ นี่ด้านบนสีขาวด้านล่างสีเขียว เขียวเขียวได้เลยนะครับ หรือว่าขาวน้ำเงินก็ได้นะครับ ขาวขาวก็ได้น้ำเงินน้ำเงินก็ได้นะ ขาวส้มก็ได้ ส้มขาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีทองหมดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเอาสีนี้ดีกว่าเออส้มไอสี white and blue ดีกว่า นะครับ ตัวนี้ก็ปรับไปเลย ตัวนี้นะครับทุกคนก็ เอ่อจริงๆอ่ะทาง BMW เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าวิ่งวิ่งวิ่งได้ประมาณสัก สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ถือว่าประหยัดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เอ้ย สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ แต่ว่าใช้งานจริงๆแล้วก็ยังไม่รู้นะ ผมก็มียังไม่เคยใช้ตัวนี้จริงๆจังว่ามันจะสักเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะเปิดมาตรงนี้ปุ๊บมีอะไรมา มีอะไรมา อ๋อ มี ช่อง power outlet มาจุดเดียวทุกคน แล้วก็ใส่ของได้อีกนิดหน่อย อ่า พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับ อ่าไฟเป็น auto อืม ปรับได้ มี memory เบาะสอง mem เบาะโอเค นั่งสบายนั่งได้ดี แล้วก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นข้างหน้าได้อีกด้วยนะ นี่นี่ตรงนี้ ก็สามารถยืดได้ลองน่องได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังดีกว่าทุกคนว่า จะเป็นอย่างไร และนี่ก็เป็นผู้โดยสารตอนหลังของ BMW ห้าสามศูนย์ อี ตัว HIGHLINE นะครับทุกคน ก็ที่สังเกตเลยนะ ช่อง power outlet มีเยอะมากนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี มาให้แค่พอร์ตเดียวทั้งรถนะ แต่ว่าช่อง power outlet เนี่ยมีด้านหน้าหนึ่งใช่ไหมตรงหัวเกียร์ สองคือตรงนี้ด้านใน สามกับสี่ดูดิอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่มีช่อง power แต่ไม่มีช่องไม่มีพอร์ต ยู เอส บี มีแต่ช่อง power outlet ซื้ออะแดปเตอร์ใส่กันรัวๆเลยทุกคนก็ตามนั้นนะฮะ แต่มีมาให้ก็ดีนะครับ มีมาให้ก็ดีดีกว่าไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ด้านหลัง legroom เป็นไง legroom ก็โอเคนะครับสำหรับ บี เอ็ม Series ห้า อ่า headroom ก็แน่นอนครับมันต้องเหลืออยู่แล้วแหละสำหรับรถ segment นี้นะ แต่ว่านั่งสบายไหมนั่งสบาย แต่ว่าคนที่เคยรีวิว S-Class Series เจ็ด มาแล้วเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้ <laughs> มันเทียบกันไม่ได้ แต่ก็อย่าไปเทียบกันนะครับ เพราะรถมันคนละ segment กันนะครับ พวกนั้นมันเป็น business sedan ไปแล้วอ่ะ มันแบบโหหรูไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเทียบกัน E-Class แล้วก็ไอ้เจ้า บี เอ็ม Series ห้า เนี่ย พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะ แต่ว่า บี เอ็ม เนี่ยก็จะได้แบบอารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง เออ ลืมบอกไปนะครับว่าคันนี้มีกล้องหน้ารถและกล้องกล้องหน้ากล้องหลังมาให้ในตัวเลยนะครับ ของ BMW ออกจากห้างมาเลยนะ ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ ม่าน อ่า มีม่านมาให้นะครับ นี่ม่านข้างมี สอง อันนะครับ มีม่าน มีม่านข้างมี สอง อัน มีม่านด้านหลังด้วยนะครับ มีม่านด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้มีที่พักแขนนี่ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ ก็ถ้าเกิดพับที่พักแขนไปนั่งได้สามคนไหมก็นั่งได้นะ แต่ผมว่ามันถ้าจะเบียดมาอย่างเงี้ยนั่งลำบากมาก ถ้าจะเบียดแบบสามคนเนี่ยนั่งลำบาก เพราะว่ามันไม่ได้นั่งลำบากเพราะว่ามันมันแคบหรืออะไรนะทุกคนมันไม่ได้แคบนะ แต่ว่ามันออกแบบมาตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันรับมันรับกับคนนั่งเนี่ยด้านข้างเนี่ยมันรับมันรับกันแล้วพอขยับมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอียงอย่างเงี้ยมันจะเลยนั่นเอง
ไม่พอนะ คนนั่งกลางลำบากด้วย
ผมว่า คนนั่งกลางก็ลำบาก แต่ว่า
จากประสบการณ์ที่นั่งมา
นั่งสองคนนี้กำลังดีนะครับ นั่งสองคนกำลังดีเลย เอออืมปรับมือไปอีกอ่ะตามนั้นนะครับซีรีส์ห้าก็จะเป็นแบบนี้มีแอร์มาให้นะทุกคนแอร์แอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับเป็นอุณหภูมิได้ แต่สามารถปรับเอ่อไม่ได้สามารถเลือกอุณหภูมิได้แบบเป็นดิจิตอลนั่นเองนะครับ แต่เราสามารถปรับ
ร้อนเย็น
ร้อนเย็นได้นี่สีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ สามารถปรับร้อนเย็นร้อนเย็นได้เลย เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่านะทุกคน แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องของของราคานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโฉมหน้าของห้องเครื่องกันก่อนดีกว่า อะไรก็ทุกคนอันนี้ก็คือโฉมหน้าโฉมตาของห้องเครื่องของ BMW ห้าสามศูนย์ อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมันด้วยด้วยกำลังเครื่องยนต์ สองพัน สองพัน ซีซีเนี่ยผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยให้กำลังสูงกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเลยนะ แต่จริงๆแล้วผมว่าก็ใช้ได้นะ แรงดีอยู่เหมือนกันนะทุกคนในราคาเปิดตัวของป้ายแดงเนี่ยไอ้เจ้าตัว Highline เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมขายเพียงแค่ สองล้านสองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็หายไปประมาณล้านหนึ่งนะครับหายไปประมาณล้านหนึ่งนั่นเองทุกคนตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า บี เอส ไอ ยังเหลือนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะทุกคนนะ สำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ